ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันศุกร์ วันที่ห้า เดือนที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง การนำทางขั้นสูงสุด และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อที่หนึ่งร้อยห้า พระวจนะของพระองค์เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์ พี่น้องคะ คริสตจักรของพระเจ้า ผู้ทรงพระชนม์เป็นหลักและหลักฐานแห่งความจริง หนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบห้า มีระบบ โครงสร้าง และหลักการ ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ หลายคนอาจดำเนินชีวิตอย่างผิดๆและคิดว่าพวกเขากำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง เพียงเพราะว่าพวกเขารู้สึกดีกับการกระทำของพวกเขา การที่คุณรู้สึกดี หรือสบายใจกับบางสิ่งบางอย่าง ไม่ได้ทำให้พระเจ้ายอมรับได้ พระคำของพระเจ้ายังคงเป็นแนวทางที่ดีที่สุด สิ่งที่ควรสำคัญที่สุดสำหรับคุณ คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับทุกสิ่ง พระวิญญาณของพระเจ้าภายในตัวคุณจะเป็นพยานด้วยพระคำของพระองค์เสมอ ในขณะที่พระองค์ทรงนำทางคุณจากภายใน พระองค์ตรัสในอิสยาห์บทที่สามสิบข้อที่ยี่สิบเอ็ดว่า และหูของท่านจะได้ยินคำพูดจากข้างหลังท่านว่า นี่เป็นหนทาง จงเดินในทางนี้ อิสยาห์บทที่สามสิบข้อที่ยี่สิบเอ็ด พระคำของพระเจ้าช่วยให้คุณรู้ว่า พระเจ้าต้องการอะไร จงระลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในพระธรรมปฐมกาลว่า คาอินเลือกที่จะถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ซึ่งเขาตัดสินใจด้วยตัวเอง แต่ในทางกลับกัน อาเบลได้ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เขาปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้า เครื่องบูชาของคาอินถูกปฏิเสธ ในขณะที่เครื่องบูชาของอาเบลได้รับการยอมรับ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า พระเจ้าทรงใส่ใจมากเพียงใดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่ทำเพื่อพระองค์และต่อพระองค์ อย่าค้นพบตอนบั้นปลายในชีวิตของคุณ ว่าคุณกำลังดำเนินชีวิตผิดทาง หรือสิ่งที่คุณทำทั้งหมดถูกพระเจ้าปฏิเสธ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่า คุณกำลังทำให้พระองค์พอพระทัย หรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ถูกต้องหรือไม่ โดยผ่านทางพระคัมภีร์ พระคำของพระเจ้ากระจ่างชัดว่า เราต้องดำเนินชีวิตอย่างไร นั่นเป็นการนำทางที่สมบูรณ์แบบ ผู้เขียนสดุดีกล่าวว่า พระวจนะของพระองค์เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยห้า จงระลึกถึงถ้อยคำของพระอาจารย์ ในยอห์นบทที่แปดข้อที่สิบสอง ซึ่งกล่าวว่า เราเป็นความสว่างของโลก คนที่ตามเรามาจะไม่ต้องเดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต คุณจะติดตามพระองค์อย่างไร โดยผ่านทางพระคำ โดยพระคำ และในพระคำ จงทำตามพระคำ และคุณจะไม่ทำผิดพลาด ตามพระดำรัสของพระเยซู ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อที่ยี่สิบเก้า ผู้ที่ทำผิดทำเช่นนั้น เพราะว่าพวกเขาไม่รู้พระคัมภีร์ ท่านทั้งหลายผิดแล้ว เพราะท่านไม่รู้พระคัมภีร์ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระคำของพระองค์ ซึ่งเป็นเครื่องนำทางที่แน่นอนของข้าพระองค์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงนำข้าพระองค์ ไปในนำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระองค์เสมอ พระคำของพระองค์ทำให้หัวใจของข้าพระองค์สว่างขึ้น เพื่อดำเนินชีวิตอย่างชาญฉลาด เพลิดเพลินกับพระพรแห่งความชอบธรรม และบรรลุจุดประสงค์ของข้าพระองค์ในพระคริสต์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระคำของพระเจ้านั้นยังคงเป็นแนวทางที่ดีที่สุด และสิ่งที่ควรสำคัญที่สุดสำหรับคุณก็คือ สิ่งที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับทุกสิ่งค่ะ อย่าค้นพบในตอนบั้นปลายในชีวิตของคุณ ว่าคุณกำลังดำเนินชีวิตผิดทาง หรือสิ่งที่คุณกำลังทำนั้น ถูกพระเจ้าปฏิเสธนะคะ พระคำของพระเจ้านั้น กระจ่างชัดว่าเราต้องดำเนินชีวิตอย่างไร โดยผ่านทางพระคำ โดยพระคำ และในพระคำ จงทำตามพระคำ และคุณจะไม่ทำผิดพลาดแน่นอนค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์